ใช้นาโนแม็ก ทุกท่านจะได้พบกับท่านอาจารย์ ธัญพรโตมีเฉลิม ในหัวข้อประทับใจในการใช้นาโนแม็กขอทุกท่านกดหัวใจรัวๆเป็นการต้อนรับท่านค่ะ ขอเรียนเชิญท่านค่ะ
<laughs> เอาปรบมือ <laughs> นะคะ ค่ะก็รับไมค์นะคะแสนแสนล้านนะคะ จาก MC สาวสวยของเรานะคะ น้องปิ่นอิ่มเจริญค่ะ ก็เรียนท่านประธานณัฐพลประถมธนการนะคะท่านอาจารย์ปรีชาธรสงวนชุมนะคะ <coughs> ท่านรองประธานชมกรประถมธนการดิฉันชื่อธัญพรโตวิเฉลิมนะคะหรืออสมจีแสนแสนล้านก่อนอื่นต้องขอบคุณค่ะสำหรับผู้ที่เปิดโอกาสให้ ถ้าไม่มีท่านก็มีอสมจีนะคะ ขอบคุณไปยังท่านผอ.กำพลประทุมชัยนะคะ อย่าไปเปลี่ยนนามสกุล <laughs> ผอ.กำพลประทุมชัยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ก็ขอบคุณน้องปิ่นนะวันนี้ได้มีโอกาสนะคะมาแชร์นะในเรื่องของความประทับใจนะคะในห้องของโอกาสชาวนารวยของเรานะคะอาจารย์สมจิตเองก็นะคะอยู่กับบริษัทนารวยมานะวันนี้เนี่ย10 ปี 10 เดือนนะคะเป็นระยะเวลา10 เดือนแล้วทุกคนคะเอาเป็นว่าประทับใจทุกเรื่องเลยนะคะตั้งแต่เรื่องแรกนะคะเรื่องแรกเลยที่อาจารย์สมจิตประทับใจมากที่สุดนั่นคือเรื่องของสินค้านะคะเรื่องของสินค้าเพราะฉะนั้นสินค้าของเราก็เป็นมีหัวเจาะ <laughs> เรียกเป็นหัวเจาะเลยนะคะเขาเรียกอะไรคะนารวยนาโนแม็กนะคะซึ่งมันเป็นสินค้าคือทรงพลังมากเนาะที่สำคัญที่สุดมันสามารถเอาไปแก้ปัญหาเนาะให้กับไม่ว่าจะเป็นพืชเป็นสัตว์นะคะหรือเป็นมนุษย์นะคนเราเนี่ยแหละนะคะรวมไปถึงอะไรคะโอ้โหใช้กับรถยนต์ได้อีกด้วยนะคะแรกๆเข้ามาอาจารย์สมจิตก็ไม่ได้เชื่อนะทุกคนค่ะเพราะว่าหน้าตาผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันเป็นซองเล็กๆนะคะซองเล็กซองสี่เหลี่ยมเล็กๆนะที่ท่าน CEO เอามาให้อาจารย์สมจิตดูเอ๊ะโอ้โหท่านผอ.ซองเล็กขนาดนี้มันจะใช่เหรอที่มันจะใช้ได้ทั้งพืชทั้งสัตว์ทั้งคนทั้งสิ่งสองนะผอ.ก็บอกมันต้องลองมันต้องลอง <laughs> นะคะค่ะอาจารย์สมจิตก็ลองนะคะลองเอาไปทดลองใช้นะคะแต่ว่าใช้อย่างจริงจังพร้อมกับการศึกษาและการเรียนรู้กับท่านอาจารย์ปรีชาธรสงวนชมนะคะว่าสินค้าของเราคืออะไรนะคะแล้วเราไปใช้ได้กับอะไรบ้างและวิธีการใช้แบบไหนนะคะอาจารย์สมจิตก็เป็นคนชอบปลูกต้นไม้นะคะเป็นชีวิตจิตใจเลยแหละตั้งแต่สมัยไหนมาแล้วนะคะแล้วก็โดยการปลูกพืชด้วยเกษตรอินทรีย์นะคะก็เอาไปใช้กับพืชก่อนเลย นะคะ ก็เป็นต้นพริกเนี่ยอันนี้เป็นเคสแรกเลยนะคะเป็นต้นพริกซึ่งตัวเองก็เอาเม็ดพริกเนี่ยมาจากเขาเรียกว่าเม็ดพริกขี้หนูแห้งเนาะที่มันอยู่ในกระด้งเอาพริกขี้หนูแห้งเนี่ยเอาไปล้างแล้วเอาไปตากตั้งใจว่าจะเอามันไปคั่วนะคะทุกคนค่ะทีนี้เม็ดมันเนี่ยมันก็เหลืออยู่ในกระด้งคือเยอะมากเลยนะคะก็เลยเสียดายเม็ดพริกนี้นะคะก็เลยเอาไปหว่านแบบส่งเดช <laughs> นะคะส่งเดชในกระถางที่มันว่างๆอยู่ไม่ได้คุยไม่ได้เขาเรียกอะไรนะไม่ได้พรวนดงพรวนดินอะไรให้มันเลยอะนะคะก็หว่านไปอย่างนั้นมันก็ดันขึ้นเนาะพริกมันก็ขึ้นเต็มเลยงามซะด้วยเนาะพอดีจังหวะที่เอานาโนแม็กไปทดลองใช้เนี่ยต้นพริกเนี่ยมันยาวประมาณหนึ่งนิ้วทุกคนขาคือมันเพิ่งงอกอะงอกได้สักประมาณนิ้วนึงได้แหละพอเห็นแล้วว่ามันคือต้นพริกเนาะหน้าตามันบอกอะไรว่าต้นพริกใช่ไหมที่ก็เอานาโนแม็กนะคะก็จริงๆก็เอานิดเดียวผสมแค่เราอยากจะไปฉีดแค่ฟอกกี้เดียวใส่ไปน้อยมากนะคะทุกคนก็เรียกว่าช้อนกาแฟที่เราคนน่ะคนกาแฟเล็กๆเนาะพอเรารู้จักเนาะกาแฟที่มันใส่น่ะเอาไปใส่แค่ช้อนเดียวกับฟอกกี้เล็กเนาะฟอกกี้20 บาทอะเล็กๆเพราะอยากจะฉีดไงนั่นแหละค่ะก็เอาไปฉีด <laughs> นะคะไปฉีดแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยหน้าบ้านมันจะมีทั้งมะนาวนะคะมีผักหลายๆชนิดอยู่ต้นตะโคงตะไคร้อะไรไม่รู้ก็ฉีดไปพร้อมๆกันเลยกับต้นพริกนะคะต้นพริกพริกนี่ประมาณสัก3 วันมาถึงงามแต่ที่สำคัญเลยไอ้ต้นมะนาวเนี่ยมะนาวที่มันปลูกอยู่แล้วเนาะหมายเรียกว่ามันไม่เคยออกดอกมันไม่เคยส่งผลอะไรใบมันก็เขียวอยู่อย่างนั้นแหละคือมันก็ใช่แล้วมันไม่เติบโตไม่อะไรแต่จีดเองก็เอาไปฉีดมันนะคะทุกคนคะเชื่อเปล่าว่าฉีดไปกลางคืนนี่แหละคืนเนี้ยเว้นไปประมาณคืนหนึ่งแหละ
นาโนแมก
แล้วก็ลืมมันไปแล้วมั้งคืนหนึ่งหรือ2 คืนนั่นแหละจำไม่ได้แล้วก็แล้วก็ลืมไปเลยเดินผ่านไปผ่านมาทุกวันเนาะมันอยู่หน้าตึกอะพอมาดูอีกทีอ้าวมะนาวมันทำไมถึงได้แตกยอดพึบขึ้นมาวะนี่นึกขึ้นได้นะว่าโอ้
แร่ธาตุธรรมชาติจากประเทศเกาหลีคุณประโยชน์ฟื้
ก็เอานาโนแม็กไปฉีดไว้นั่นเองนะทุกคนค่ะนั่นก็เป็นความประทับใจแรกเลยนะ
นฟูต้นไม้ที่ใกล้จะตายหรืออ่อนแอ
ที่จะใช้ครั้งแรกแล้วเห็นเลยว่าเอ้ยมันเขียวขึ้นหลังจากนั้นก็ตั้งใจนะคะฉีดบ่อยเลยคือฉีดทุก3 วัน3 วัน3 วันนะคะทุกคนค่ะไอ้พริกเนี่ยจากที่มันนิ้วเดียวนะคะฉีดไปแล้ว3 วันครั้งฉีดโอ้โหมันยาวบรื้ดเลยทีนี้ <laughs> นะคะมันคือโตเร็วมากแล้วก็แข็งแรงมากด้วยแข็งแรงมากเลยนะคะหลังจากนั้นก็เอามันไปใส่กระถางอะไรไปปลูกโอ้โหมันยิ่งงอกงามคือใช้แบบให้มันเห็นผลเลยแหละนะคะฉีดทุก 3 วันเลยแล้วส่วน
ให้กลับมาแข็งแรงช่วยกระตุ้นการเติบโตใช้
มะนาวก็ฉีดไปเลยทุก3 วันนะคะทุกคนที่เคยทำคลิปให้พวกเราดูอ่ะจากการที่มันไม่เคยออกดอกออกอะไรมันออกดอกมาออกเม็ดออกลูกเฉย
กับทุกฤดูกาลช่วยยับยั้งเชื้อ
<laughs> นะคะ รอบนั้นเนี่ยอาจารย์ส้มจี๊ดได้ไปประมาณ7ลูกนะคะทั้งที่มะนาวต้นเนี้ย ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะได้ลูกมันนะคะทุกคนนี่คือประสิทธิภาพของการที่เราเอาไปใช้กับพืชเนาะก็คิดในใจแล้วว่าโอ้น่าจะดีนะเนี่ยอะไรก็ทดลองไปเรื่อยทีนี้
ราเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสที่เกิดจากพืชผักผลไม้
ก็เอาไปใช้กับสัตว์นะคะทุกคนคะอาจารย์ส้มจี๊ดก็เอาไปใช้ที่บ้านเนี่ยเลี้ยงหมา2ตัวตัวโคตรใหญ่เลยนะคะมันเป็นพันธุ์พิทบูอะไรเนี่ยลูกชายมันเอามาเลี้ยงนะคะ2ตัวแล้ว แล้วก็มันขี้โรคมากเลยนะคะมันชอบป่วยอ่ะเป็นไปหาหมอบ่อยมากนะคะแล้วก็ไปดูก็ไปดีไปหาหมอที 2,000 3,000 เนี่ยยังเครียดกับลูกชายว่าอะไรมันจะเลิกเลี้ยงสักทีว่าเนาะขี้ก็เหม็นมากด้วยแม่ก็เครียด เอาไปเลี้ยงบนตึกของเราคิดดูดิแล้วก็เกรงใจชาวบ้านชาวเมืองเขาใกล้เขาจะบ่นว่าขี้มันก็เหม็นแล้วก็เสียงมันก็เห่าอะไรเงี้ยรำคาญชาวบ้านชาวเมืองเขาเนาะ ประมาณนั้นนะคะ ก็เลยเอานาโนแม็กไปทดลองใช้นะว่ามันจะหายป่วยไหมนะคะแล้วมันจะขี้มันจะเหม็นหรือเปล่ามันจะแก้ปัญหาเรื่องขี้มันเหม็นได้ไหมอะไรเงี้ยนะอาจารย์จิ๊กก็เอาไปผสมน้ำนะคะ ก็เหมือนเดิมแหละเพราะว่าเรา <coughs> ไม่ได้ใช้ทีละเยอะเนาะก็เหมือนเดิมก็คือเอาน้ำเนี่ย1 ลิตรครึ่งแล้วก็ใส่ นาโนแม็กน่าจะเป็นประมาณสักช้อนกาแฟหนึ่งช้อนกาแฟใหญ่นะนี่ช้อนกาแฟที่ชงคนเป็นสแตนเลสนะคะ ใหญ่นะไม่ใช่ช้อนเล็กแบบพลาสติกนะคะ <coughs> นั่นแหละค่ะก็เป็นขวดแรกที่อาจารย์สมจีผสมแล้วก็เขย่าเขย่านะคะเขย่าเขย่าแล้วเราก็เอาไปเทส่วนหนึ่งก็ไปเทในกะละมังที่ให้เขากินน้ำส่วนหนึ่งก็เอาไป เทในอาหารเนาะเขาจะกินข้าวกับไก่ต้มนะคะเป็นซี่โครงไก่บ้างเป็นตับบ้างอะไรเงี้ยอาหารเขาอะต้ม นั่นแหละค่ะอาจารย์สมจีก็เอาไปให้เขากิน นะคะน่าจะกินทุกวันแหละประมาณสัก1 สัปดาห์ได้เนาะเขาก็รู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นทีแรกไม่ค่อยสบายเนาะหมาไม่ค่อยสบายไปจากหาหมอ ไปหาหมอเสียเงินเสียทองมาแล้วก็ไม่ค่อยวิ่งไม่ค่อยเล่นนะเนาะ เหมือนมันซึมอ่ะ พอมันกินเข้าไปได้วันหนึ่งแล้วแหละวันสองวันโอ้มันลุกขึ้นวิ่งเล่นกันอะไรเงี้ยโอ้เราก็มันก็แข็งแรงขึ้นทันควันนะคะแล้วก็หนักๆเข้าให้กินทุกวัน3 วัน 7 วันเขาเอ๊ะ แปลกใจว่าเอ๊ะทำไม เข้าไปได้แล้วมันปกติคือต้องใส่แมสอะไรเงี้ยคือมันเหม็นมากนะคะ ทีนี้พอเรา เลี้ยงมันให้มันกินได้ไปสักอาทิตย์หนึ่งแล้วแหละนะคะขี้มันก็เริ่มไม่เหม็นไปนะคะเขาเริ่มนึกในใจว่าโอ้นาโนแม็กนี่มันน่าจะเป็นอะไรที่คือสุดยอดมากๆนะอันนี้อาจารย์สมจิตก็ทดลองใช้หลังจากนั้นก็ใช้มาตลอดเลยต่อเนื่องนะคะมาปลูกพืชอะไรอีกโหเยอะแยะนะคะทำเคสไปเยอะทำคลิปไปเยอะ หลาย <coughs> หลายเรื่องหลายราวเลยแหละนะคะเพราะว่าเราจะอยากจะเห็นผลลัพธ์มันจริงนี่ใช้กับตัวเองนะคะทุกคน ทีนี้บ้านเรามันเป็นตึกเนาะเราคงไปปลูกต้นไม้ใหญ่อะไรไม่ได้หรอกนะคะก็ปลูกพริกปลูกมะเขืออะไรพวกนี้แหละ นะคะก็ประสบความ